มามามาเบิ่ง อ่าลอตเตอรี่โทรบอกว่าผมถูกรางวัลที่ห้าใช่บอกว่า
นอนครับนอน
ลอตเตอรี่โทรมาบอกว่าผมถูกรางวัลที่ห้าเขานึกว่ารางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งผมที่เฮอยู่ไลฟ์เมื่อกี้นะครับก็ไลฟ์เมื่อกี้ได้อธิบายไปทุกสิ่งแล้วนะครับเนาะ ว่า เลขเราเนี่ย มันไม่เข้านะครับเนาะซึ่งมันไปออกตัวแรก ที่เราเคยปล่อยไปแล้วมันหลุดไปนะครับ ก็ถามแล้วตัวเลขสามเราเด้งบนล่างเลยก็เสียดายอยู่นะเสียดายก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเอาใหม่นะครับเนาะ เออก็ถือว่าเอาใหม่นะครับ นะ นะครับก็เอาใหม่นะครับหลุดแล้วก็คือหลุดมันไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปได้อย่างที่บอกครับ ทุกการเล่นต้องมีสตินะครับไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนถ้าอาจารย์รู้อาจารย์ก็คงไม่มานั่งลุ้นหรอกอาจารย์ก็คง ดีใจรอแล้วนะครับแต่นี่เป็นเพราะเราไม่รู้นั่นแหละว่ามันออกตัวไหนนะครับเนาะ อ่าก็หลุดเป็นสองงวดจริงๆงวดนี้จะเข้าก็เอ้าทำไม่ได้นะครับก็เสียดายไม่เป็นไรนะอย่างที่บอกว่าไว้เอางวดหน้านะ อ่ะนะครับมีคอมเมนต์เกรียนๆมาเมนก็ปล่อยคอมเมนต์ไปนะครับเพราะว่าเออ เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้เขานะครับเออนะเลขไม่เข้าเขาก็มานะก็เป็นเด็กครับคอมเมนต์เด็กครับผู้ใหญ่เขาไม่มาเม้นอ่าปั่นประสาทคนหรอกนะครับเนาะเราก็ปล่อยไปนะครับเนาะไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ เห็นก็แค่บล็อกแค่นั้นครับเขาเม้นก็ดีเราจะได้เห็นเราจะได้บล็อกนะครับ เม้นไปแล้วชีวิตพวกเขาก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับเขาด่าไปแล้วชีวิตเขาไม่ได้ดีขึ้นเลยบางคนด่าเราเนี่ยแต่ชีวิตตัวเองยังลำบากอยู่เลยนะครับเออยังเป็นหนี้อยู่เลยด้วยซ้ำเรามาด่าเราว่าเป็นไงบ้างล่ะนะครับเออเป็นไงก็เสียใจละสิ <laughs> ตามอาจารย์มาห้าปีส่วนมากจะเข้าอ่านะครับเมื่อกี้ไลฟ์เมื่อกี้คนขึ้นเป็นหมื่นเลยนะครับแต่ว่าไลฟ์มันหลุดนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเนาะอ่ะงวดหน้านะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอแค่มีเงินนะครับเออ เอาไปเลยนะครับงวดหน้า ก็ใช้สตินะครับเนาะเป็นเพียงการคำนวณวิเคราะห์นะลอตเตอรี่ให้ถูกกฎหมายด้วยแล้วกันนะครับเนาะถ้าไม่อยากเสียเงินก็พยายามอย่าตามครับไปทำงานดีที่สุดแล้วนะครับแต่ถ้าชอบเล่นสนุกขำๆไม่ซีเรียสมากก็ตามได้นะครับเนาะอ่า นะครับเนาะ เลขเล่าอาจารย์แป๊บหนึ่งครับผม ครับเดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยครับเออ เอา เออครับเออยิ้มเลยครับ เจ้าของผู้ถูกหกแสนตอนนี้คืนเขาไปแล้วเป็นล้าน เงินหกแสนเงินเหรอเนี่ยพี่น้อง นี่เหรอครับ อืม
ความรักให้นะคะ
นี่คืออ่า นี่แหละคือสิ่งที่เราต้อง save save แล้วก็มีสติในการเล่นนะครับเพราะว่า อย่างที่ว่าแหละถ้าเลขผมรู้ว่าเลขออกตัวไหนผมไม่มาลุ้นหรอกผมนอนรับเงินอยู่บ้านแล้วนะครับเออ นะครับเนาะแต่ก็เสียดายอยู่แต่ก็อย่างที่บอกครับจะได้รู้แนวทางว่าจะเดินต่อยังไงก็รู้เลยว่าควรเดินต่อด้วย ตัวที่คิดว่าใช่แล้วก็ได้นะครับเนาะ อืมเอา แก๊งโบแดงเนี่ย จากมันจานะครับเคยถูกงวดที่มันออกอะไรนะห้าสี่สี่หรืออะไรเจ็ดห้าเจ็ดนะ หกเจ็ดแสนถึงล้านเลยนะครับงวดนี้ก็คืนเขาไปเยอะอยู่สองงวดแล้วนะครับเออสองงวดแล้วครับ นะครับเนาะ นะครับเนาะ
เรานำเขาไม่ทันแล้ว
ขนาดงวดเมื่อกี้ไม่เข้างวดนี้ก็ยังอั้นเลยครับอ่า
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อเขายังอั้นใช่ไหมพี่ประยอมเดี๋ยววันนี้เขาไม่น่าจะอั้นแล้วแหละครับเพราะว่ามันหลุดมาสองงวดแล้วนะครับ เออ เขาก็คงไม่อั้นเราแล้วเพราะว่ามันหลุดเนาะ อืม วันนี้เนี่ยมันไม่ต้องวันนี้ต้องซื้ออะไรก็ได้ขอแค่มีเงินนะครับเออตอนนี้ต้องหาเงินมาจ่ายค่าเรียกก่อนเด้อพี่น้องสองงวดแล้วเด้อ ลอตเตอรี่ข่อยเส้นเขาไปก็จังเอาเด้อ อ่ะ แคปครับแคปแคปแคป
โกไลท์บางกร Channel ค่ะ
แคปครับแคปแคปเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องนี้ด้วยเดี๋ยวกล้องนี้ด้วยแคปนะครับเดี๋ยวหน่อยให้แคปครับ งวดไม่อ่านออกเต็มเต็มผมคิดว่าอย่างนั้นครับพี่ พี่เฉลิม
ถ่ายไว้ก่อน
นะครับเอาผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ผมคิดว่างวดหน้าเขาไม่อั้นแล้วเขาจะเดิน ผมคิดว่ามันน่าจะอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆวันนี้ถ้าเอาจริงๆผมผมรู้เลยว่าผมทำเลขได้ไม่ได้ เรียกว่าอะไรเจ๊ตัง ผมหูเลยว่าผมเห็นเลขได้อะไรผมเห็นได้อยู่ เพราะว่าที่ผมได้ต้องบอกว่าเอ้ยหนึ่งมีนาเราค่อยอัดผมอยากดูว่ามันจะมาตัวแรกหรือตัวสอง เพราะว่าพอมาตัวแรกแล้วมันมาบนล่างเนี่ยผมรู้เลยว่า ผมควรเอาเลขไหนเหมือนว่านี่แปดเนี่ยปล่อยไปเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะเรา คือจริงๆเราเห็นไหมถ้าเอาเราสามตามตามแรกเราเนี่ยมันก็ไหลเลยบนล่างเลยด้วยเนี่ย สามสี่เราจะมีหรือไม่นั้นโอกาสมีก็สูงเพราะว่าเราเลือกสามไป แต่ผมก็เลยบอกว่าเออรอหนึ่งมีนาหนึ่งมีนาเนี่ยรู้เลยว่าเนี่ยเป็นยังไงงวดนี้แต่ตัวที่สวยเนี่ยก็จะเป็นแต่ เราให้ไปเอาเราพยายามเอาคลิปนั้นคลิปที่ผมพูดตอนอ่ามกรามาตัดใส่ใส่ใส่คลิปด้วย ที่ที่ผมบอกว่าปีนี้เป็นปีมงคลเป็นปีงูใหญ่เป็นปีของปู่เก้าคือเลขมงคลเก้าจะมาทั้งปี อ่ะเขาไปหาคลิปนั้นมาใส่ประกอบนั่นนั่นแหละ แล้วก็มาสามงวดแล้วนะงวดหน้าก็อาจจะมีเก้ามาด้วยก็จะเป็นแปดเก้าสองเลยถ้ามานะ
แปด
เอาผมท่องก่อนดีกว่าครับผมกลับกล้องมาหมดนะครับ
หนึ่งร้อย
บางมาดกระถิ่มกล้องไว้น้ำผมครับพี่น้อง
ไปแล้ว
อ่ะ นะครับก็เดี๋ยวจะทำราวเลยตอนนี้แหละนะครับ หนึ่งมีนานะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับเนาะแปดสองแปดเก้าสองเก้าแล้วก็แปดหกครับ แปดสองแปดเก้าสองเก้าแล้วก็แปดหกสามตัวมีแปดสองเก้าแล้วก็แปดสองหกครับเม็ดเดียวแปดสองสองแปดนะครับเนาะเออนอกจากซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเงินนะงวดนี้ เมื่อไรอยู่ดอกสองงวดนะเฮา
ของวันที่สิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
ต่างเบิดหลายก็ดอก
ก็ แล้วก็การซื้อแปดสองนี่
ใช้เงินเองตัวเองเสียดาย
ก็ซื้อแปดแปดไว้ด้วยแล้วกันนะครับอายุพ่ออาจารย์ใช่ครับอายุพ่ออาจารย์สี่สิบสามปีนั่นแหละเออว่าอาจารย์มาถือดอกพี่น้อง
หายนานแล้ว
ลอตเตอรี่อาจารย์ก็มีแต่
จะได้เงินซื้อทิ้งเรื่องอด
ครับพี่สมพรจัดไปครับผมว่าไอ้ตัวนั้นอะไรพี่สมพรไอ้อ่าสูตรแปดอะไร จริงๆถ้าเอาสามมันก็ไหลแล้วแต่ว่า เอ้า ถือว่าได้ลองดู ได้ได้ลองได้ลองได้รู้แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งต้องรอธูปปู่ก่อน ถ้าผมกับฝันดีอยู่
ค่ะ อาจจะไปลาวฝันเมื่อคืนเหรออาจารย์
ใช่ใช่ ฝันมือเศร้าครับ
ฝันเมื่อเช้าก่อนที่เที่ยง
เลขอาจารย์เขาเขียนใส่กระดาษไว้เลยแม่นครับอันเก้าอันละ
สูตรเดิมอีกแล้ว
ฟังอาจารย์แล้วหายเครียดนะครับก็มีสติ ทุก น้องตัวเล็กพูดอยู่ว่าสี่สามนะครับ
น้องจุกนะอาจารย์
บอกอีกรอบทันไม่ทันอ่ะฟังอีกรอบนะครับก่อนที่จะบอกเรานะแปดนะครับแปดสอง แปดเก้า สองเก้า แล้วก็แปดหกครับ แปดสองแปดเก้าสองเก้าแล้วก็แปดหกสามตัวมีแปดสองเก้าแล้วก็แปดสองหก เม็ดเดียวแปดสองสองแปดเลขรถซาเล้งที่ชนใช่ครับรถซาเล้งมัน อ่าอีกมอไซค์น่ะมันเก่าหาเนาะ จะสร้างมันครับพี่น้องมันย้อนมาได้แล้ว
ถ้าเล่าไปก็มีหลาย
ว่าไปผมก็เจ็บใจคือเขาผมนี่เจ็บใจเนี่ยนี่
เจ็บใจให้ไปแล้วยังไม่เอามาให้ เอฟ ซี ชุดหลังเนาะอาจารย์เนาะ
แล้วก็ พี่แอ้วิ่งเป็นล้านน่ะ
ค่ะ ตัวเดิมเหรออาจารย์ที่ให้ไปนั่นเหรอวันแรกนะ
แกถามผมอยู่ว่าเอาสามกันไว้ไหม ถ้าแกเอาสามนะแก
งวดหน้าเอาใหม่ครับ
ได้คืน
แกได้คืนหมดแต่ว่าแกก็เหลือทุนนี้แต่ไม่อยากให้ หลายคนไปเสียตังค์ไง
งวดหน้าแปดนะครับ
ค่ะ
อืม
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปด
ไม่อยากให้ เข้าไปเสียเงินกันแล้วก็สงสารนะครับคนเล่นเยอะก็ผมก็ แต่ว่าแกก็บอกว่าแกไม่เดือดร้อนแกเล่นแกหาได้แต่ว่าก็สงสารไงถ้าถูกมันก็ดีไปถ้าไม่ถูกมันก็เป็นอย่างนี้แหละเต็มไปด้วยความเสียใจนะครับ เออ ถือด่าพร้อมนะครับ ถือด่าเพราะเท่าใดดอกครับมันก็ชินแล้วนะครับเขาด่ามันก็ธรรมดาแหละมีแต่เด็กหน่อยมาด่ากัน <laughs> นะครับ ก็แน่จริงก็อย่าตามครับแค่นั้นแหละ วายแหละอย่าตามข่อยเด้อ วันหน้าเด้อซุ่มด่าน่ะ ด่าแหละยังจอบเบิ่งตายแต่เลขอยู่ ไทยนะครับ
รัฐบาลไทยนะคะ
อ่ะ ซื้ออะไรก็ได้ขอแค่มีเงิน ฮะ
แค่มีเงินนะ เอาอีกเศรษฐีก็มีทาง
เลขไทยเด้อซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเงินมาดิ ถือไปสองงวดแล้วร้องเบิ้งกันแล้ว โอ้ขอบคุณดาวครับมาให้กำลังใจอาจารย์สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับเนาะ นะครับล่าสุดผัวกับจมเมียกับดา ลูกกับบนนะครับเด้อซื้อตายแต่เลข เอออาจารย์นอตอีกแล้วบัดนี้
ย้ำโค้งสุดท้ายนะคะวันนี้เนาะอาจารย์
อ่ะ หนึ่งมีนานะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับเด้อสำหรับแนวทางลอตเตอรี่นะครับแปดสอง แปดเก้า สองเก้า แล้วก็แปดหก แปดสองแปดเก้าสองเก้าแล้วก็แปดหก สามตัวมีแปดสองเก้ากับแปดสองหก เม็ดเดียวคือแปดสองสองแปดการซื้อแปดสองให้ซื้อแปดแปดไว้ด้วยนะครับเนาะนี่ก็เป็นแนวทางลอตเตอรี่ขอบคุณดาวขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาดูกันมากมายนะครับเนาะ ก็อันนี้เอาตามเคสเลยถ้าครั้งก่อนคือผมพูดตามตรงเลยถ้าผมเลือกเลขตัวแรกผมวันนี้ก็สามเลขบนล่างแล้วนะครับผมเปลี่ยนไปเฉยๆก็ไม่เป็นไรครับมัน มันเสียดายแต่ว่าย้อนไปก็ย้อนกลับไปทำไม่ได้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแผลนะครับก็เอาตามนี้นะครับแล้วก็เนี่ย อ่า หลายคนก็ยังเข้ามาเม้นเกรียนๆอยู่นะครับก็เอาเวลาตรงเนี้ยที่เข้ามาด่ากันเนี่ยไปเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานมูเจ้าซะนะครับต้องมาด่าข่อยดอกไม่ต้องมาห่วงผมหรอกว่าผมจะเป็นยังไงนะครับ เอฟ ซี คนที่รักผมก็มีเขามาเขามาที่นี่ก็ยังเยอะนะครับยังให้กำลังใจกันนะครับผมไม่ได้มาแค่หวยเด้อนะครับเนาะ
เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นะคะเลขก็เหมือนต้องเนาะเพียงแนวทางนะคะก็ขอ
เป็นยังไงเนาะทางคุณ <laughs> เสียใจวะ
เสียใจดอกอาจารย์เอาไหมเอาไหม
เสียดายไหมล่ะ เสียดายเลขที่ผมเขียนนี่ไหม ผมเขียนเลขสามมันหลุดออกไปเห็นว่าที่มันปล่อยไปก่อนผมมาเปลี่ยนเลขมานี่ แล้วไปออกตัวชุดเก่าที่ผมให้นะผมก็เลยเครียดมานี่
อาจารย์ได้ขอตัวลา
ครับเจตังครับ
มีงาน
ครับครับไม่เจอกันครับ ขันมันออกเลขอื่นเนี่ยผมออกหนึ่งจังเสียผมจะว่าศูนย์เลย ถ้าออกเลขที่ผมเลือกทราบว่าเป็นยังคือยังว่าล่ะผมของวดเมื่อกี้ให้เบางวดนี้ผมขอ อัดเนี่ย มาลองดูใช่
ชุดแรกจะได้กับอาจารย์
ครับ งวดหน้าเนี่ยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเงิน
อะไรก็ได้ให้มีเงิน
อืมเดี๋ยวต้อง
ก็พัก
ต้องขึ้นต้นในมุกนี่แล้วนะครับ เพราะว่าอาจารย์กับเหมือนหลายกันนี่พี่น้อง โอ้ ครับ เอฟ ซี ยังเหลือหลายอยู่ด้วยพี่น้องคุณนะครับ อ๋อ เออเพิ่นก็ยัง นั่งอยู่นะครับเนาะ เพิ่นก็ถือไปสองงวดแล้วนะครับ แต่ว่ากะผมว่างวดหน้าไม่อั้นหรอก เนาะ งวดนี้มันอั้นบ่ครับอ่างวดหน้าผมว่าบ้านแล้วล่ะครับมันหลุดออกมาสองที่จริง
อัน
แต่มันก็จะเบาลงครับ คือที่จริงอ่ะผมเหมือนเลือกสามแล้วหลุดออกไปมันหลุดไปสองชุดไหมวะมาเปลี่ยนเป็นหกเรียบร้อยเลยหก ยายอันนี้เรามาเม่นบอกว่ากินเรียบหมดทุนจะสู้แล้วยิ่งไม่มีตังค์สองงวดหมดตุนเลยฮะอย่างที่ผมบอกนะครับว่าใส่สตินะไม่มีใครไปบังคับให้เล่นนะครับเนาะผมก็พูดอยู่เสมอว่าไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหน นะครับได้ตอนนี้ถูกอะทำไมไม่ซื้อ แปดงวดเขาถืออะคือว่าซื้อเอา นะครับโทษดวงเจ้าของน้ำยิ่งไม่มีตังค์เราก็ต้องยิ่งให้ไม่ตัวเองไม่เดือดร้อนนะครับเออถ้าผมบอกว่าเฮ้ยขายบ้านซื้อเลยเนี่ยค่อยไปทุ่มนะมีสตินะครับ อ่านี่แหละก็ดูตัวเองด้วยนะครับว่าเอ้ยถ้าตัวเองดวงดีเนี่ยก็คงเหลือทุนกันอยู่แล้วนะครับครับเจอกันครับ นะ ถ้าไม่อยากเสียเงินก็อย่าซื้อครับมันคือการเสี่ยงดวงนะครับ นะมีสติกันทุกคนนะครับเนาะ ยิ่งไม่มีตังค์ก็ยิ่งไม่ต้องซื้อตัวเนาะบ่มีเงินถึงมาซื้อให้อย่างนะครับ ไม่มีเงินยังคุ้มเด่นอยู่นะครับ จะบอกว่าให้มีสตินะไม่มีใครบังคับให้เล่นเลยนะครับจะซื้อแล้วก็อย่าบ่นนะครับเพราะว่าตัวเองเลือกเอานะครับ แต่บ่ซื้อก็บ่เสียเงินนะครับเลขตัวแรกผมเหมือนผมปล่อยสามเมื่อแรกอะผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็นหก
บ่ได้เข้าไปในกลุ่มเขาเห็นอยู่
มันก็รุดมาสองใบเลยครับใบสาม
ไม่
มันก็แท้ทั้งคู่แต่ว่าตัวแรกมันเป็น ฮะ ผมถือว่าวันที่ห้าบ่
เฝ้าไป
อ๋อผมเพิ่งจะถือม่านแบบเอากระเป๋าแม่น้องเอากระเป๋า เอากระเป๋ายามาไอ้ถึงรางวัลที่ห้า
ว่าไป
เฮ้ย ผมถือรางวัลที่ห้าพี่น้อง
เอาแล้ว
เออหอยราคาเลขขึ้นแล้ว ถือกี่ใบอ่ะ ใช่ผมอยู่บ่ บ่ผมไม่รู้แล้วเอามาเบิ้งกันนะงั้น มามามาเบิ้ง อ่าลอตเตอรี่โทรบอกว่าผมถูกรางวัลที่ห้าใช่บอกว่า
นอนครับนอน
ลอตเตอรี่โทรมาบอกว่าผมถูกรางวัลที่ห้าก็นึกว่ารางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งผมที่เฮอยู่
เอามันนี่ไม่ได้บ่น้ำกับนอนเหลือไหม
โอ้ยเนาะหมอ ถูกรางวัลที่ห้าพะนะแต่ไม่รู้ว่าใช่ของผมไหม
เห็นไหมเพจโทรมาหาเขายุ่งยาวมาได้รับ
เอ้าผมก็นึกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่ห้ามันหน่อยๆพวกพี่น้องไม่เพราะคาเลขคอย แล้วตัวไหนล่ะเครื่องมาสแกน
สองหมื่นป่ะ ที่ห้า
อ่าลอตเตอรี่โทรมาบอกว่าผมถูกรางวัลที่ห้าผมก็ดีใจหมดนึกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ชุดหาใบป่ะ
ชุดอะไรวะไงชุด
ชุดห้าใบก็ได้เงินแสนอยู่นะนี่
เอาห้าใบมาขายอย่างเดียว
ไอ้ว่าซื้อหน่อยน้องไอ้ซื้อตั้งห้าใบพี่พี่น้องของข่อย
มันรางวัลเหรออะไร
สองหมื่น
ว้า
ได้แสนหนึ่งไปเลย เดี๋ยวตัวก่อนตัวก่อน ตัวก่อนตัวก่อน
ดีใจห้ามตรงนี้ ดีใจ
ช่วยกันช่วยกันเร็วเร็วเดี๋ยว พี่น้อง รางวัลที่ห้ารางวัลที่ห้าเดี๋ยวรอดูก่อน
เออเขาว่าเราเนอะ
แต่ยิ้มหรือโมโห
กัน
แว่ตัวข่อยบ่นะพ่อยี่เพชร
ต้องเบิ่งก่อนเย็นเย็น
ก็เลยค่าเรามาแล้ว
ไม่ถูก
ไหน
สแกนเอาตัวโหลดแอปสแกนเอาตัว ไม่ถูก
เฮ้ย เดี๋ยวมันอยู่หม่องไหนปะ แจ็คเอาไปใส่ดิ
ตัวบ่
นั่งว่ะ ก็คือสิหู
นอนเราก็ยังหูว่าผมถือ
เด็กมันต้องหา
เขาถ่ายรูปไว้ด้วย
ไอ้รู้ไปแล้วเป็นผมอยู่บ่
ว่าอาจารย์ดึงไปเขาว่า จำผิดบ่
มึงเป่าเห็นยัง
นี่ใครโทรมา
พ่อยี่เพชร
ลุงเพชร กินแต่ลอตเตอรี่พัดโทรมา
เนาะผมก็ว่าอยู่ลอตเตอรี่พัดผมก็รางวัลที่หนึ่งเห็นแล้ว มีวะ
บ่มี
บ่มี
อยู่ใส่มีอีกชุดหนึ่งวะ
อืม แล้วก็ซื้อหลายกว่านี้ดิ
ให้เราดีใจ
เนาะ
เพชรนี่
ไหนซื้อเราก็จะหูว่าผมซื้อตัวนั้น นี่บอกว่า เพื่อตรวจน้ำมันน้ำหนักหารกดผิด ไม่มีไม่มี พี่น้องเขาตัวข่อย
เอาอะไรครับนี่ มาครับ
เพิ่นหมานครับเพิ่นหมาน
เอาไม่ว่ากัน
แทงผู้ใดแทงไอ้อย่าง
ว่าแม่นเลยแอร์บ่ถือ เราก็จะหูว่าผมซื้อตัวนั้น
เป็นพี่เอหรือว่า
มันถึงหลายตัวอยู่เลย มันหลายตัวอยู่แล้วคือสิจำ
โทรหาพี่เอไหม
เนาะเราก็จะจำได้เนาะโอ้ไปทั่ว
ตองตอง ตอง ตอง
ได้เก็บไปใส่มืออีกบ่วะเหมือนแล้วล่ะ
มันคือสื่อหน่อย
ไม่ใช่ดึงให้พี่เอบอกว่าเมื่อวาน
ก็ผมดึงให้เขาหรือเปล่าผมดึงอยู่แต่ผมให้ลูกศิษย์
แล้วแกรู้ได้ไงว่าจะต้องมีรางวัล
เออแกถ่ายรูปไปไง แต่ว่าฮะ
เปียกจอยแข็งเลยเหลือผู้ใดเอาไป
อะไรนะ
แปดยังก็ ที่สองหกก็มีอยู่นี่
เอ้าดึงไปไหนแล้ววันนี้
อืมอยู่ใส่ละบาทนี่
วันนี้มันที่ ไม่ไม่ได้แปดแปดแปดห้าสี่สองหก
ใช่ไง นั่นไงเจอแล้ว
ไม่ใช่
ศูนย์เจ็ดสามสี่สองหก
รุ่นยิ่งกว่ารางวัลที่หนึ่งแล้วป่ะนี่
บอกไม่ว่าเลย
ตัวไหนเนาะเก้าห้า
แต่ว่า
มีแต่ศูนย์เจ็ดสามสี่สองหก
ถ้าเป็นห้าห้าแปดแปดห้าสี่สอง นี่กระเป๋าเงินหรือเปล่าก็จะว่าใครใส่กระเป๋าเงินนะ
บอบอ
ดึงให้ผู้อื่นแล้วกัน ผู้อื่นแล้วสืบไปกัน
ฟัง ไปหลบไปหลบไปอารมณ์ไม่ดีเลยวันนี้ ไม่เกาด่างให้แล้ว
อารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตา
เออที่หูเลยน่าฟัง
บ่เห็น มีซ้ำนี่เหรอมั้ง
เอาอะไรไป
บ่อะไรอยู่ พี่น้อง ข่อยหาลอตเตอรี่ข่อยบ่เห็น ผมบอกสี่สองหกอยู่นะ
ก็จำเลยที่สองหกหรือเปล่า
อืมไม่ไหนวะ
สี่ต้องใช่อ่ะเราท่องได้อยู่ ก็คือแล้วเหล็กวิ่งตลอดเลย
บ่
ตอนแรกบอกสามเราแล้ว นี่เลยเปลี่ยนให้เราโอ้ยเสียดายให้เราครับ
อืม
ก็สื่อสองสามมือ
ตกลงคือ
ไม่เห็น
ไม่เห็น ต้องให้พี่เพชรมายืนยันแล้ว
<laughs> ผมชื่ออยู่เออจังมันอยู่ใส่
เจ้าเงินท่านแล้ว
แสดงว่าต้องมีคนถูกรางวัลที่
ไม่มี มีอยู่สี่สองหกอะเต็มอยู่ แต่ไม่ถูก มีซ้ำนี่แหละไม่ได้เอาไปใส่หรอก
ต้องมีคนถูกเนี่ยเพราะว่าต้องมีคนถูกกว่าตอนนั้น
ใช่
ผู้ใดแล้วถูก
เออเฮ็ดข่อยอีกแล้วเงินแสนข่อยไปอีกแล้วครับ ครับเดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยครับผมกะจิลงไหลคือกัน ครับ ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาใหม่
เอกราชประทานตีคือเด็กหน่อยล่ะเป็นบ้าครับเนาะเจ้า หนีขี่รถมา อ่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ อาจารย์ไม่ได้บอกว่าถูกนะครับ ถ้าถูกก็คือว่าถูกตัวเนาะนะครับแล้วขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนขออนุญาต ลงดีกว่านะครับเนาะไว้เจอกันใหม่หิวเข่าครับพี่น้อง เนาะขอบคุณนะครับเนาะเราก็ทูบหนึ่งสามเจ็ดนะครับ ไปรุ่นเราแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูด้วยขอบคุณนะครับบ๊ายบายเด้อ